ยิ่งอายุมาก ยิ่งต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ทั้งร่างกายที่เจ็บป่วยบ่อย ทั้งสภาพจิตใจที่ไม่คงที่ ดูแลผู้สูงวัยให้แข็งแรงห่างไกลโรค ด้วยหลัก หก อ อที่หนึ่ง อาหาร เลือกอาหารที่ย่อยง่าย หลากหลายและครบห้าหมู่ เลี่ยงอาหารหวาน มัน เค็มจัด และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ อที่สอง อากาศ ดูแลสภาพแวดล้อมภายในบ้าน ให้อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก มีอากาศที่สดชื่นอยู่ตลอดเวลา อที่สาม อารมณ์ จิตใจแจ่มใส มองโลกในแง่บวก ไม่เครียด ยอมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อที่สี่ ออกกำลังกาย เลือกกิจกรรมที่เหมาะสมทำเป็นประจำตามกำลัง ไม่หนักหรือหักโหมจนเกินไป อที่ห้า อุจจาระ ดูแลการขับถ่ายให้เป็นปกติ ไม่ให้ท้องผูก ก็มีส่วนช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกัน และสุขภาพส่วนอื่น ๆ ในร่างกายดีขึ้นได้เช่นกันนะคะ อที่หก เอนหลัง การนอนที่มีคุณภาพ ต้องนอนหลับลึก ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ไม่มีสิ่งรบกวนต่างๆ ระหว่างนอน ไม่จำเป็นต้องนอนให้ครบ แปด ชั่วโมง แต่นอนเพียงแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็สามารถตื่นนอนขึ้นมาได้สดชื่นได้เช่นกันนะคะ สุขภาพของครอบครัวและคนที่คุณรักสำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้สุขภาพแย่จนสายเกินแก้